สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะสำบายดีนะคะพี่น้องคะมาพ้อกับแอนอีกแล้วนะคะในช่วงแอนอีสานรัสเซียค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแซ่บๆกินนำกันค่ะ มาเบิ่งเลยนะคะมื้อนี้แอนสิตำข้าวปุ้นนะคะสู่พ่อแม่พี่น้องกินนะคะ นี่ก็เป็นเครื่องเคียงนะคะบ่ว่าสิเป็นมะเขือเทศนะคะบักนาวหอมนะคะมีปลาหมึกพร้อมค่ะพี่น้องนะอันนี้เป็นไส้กรอกเอ่อไก่งวงนะคะ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้นะคะเส้นขนมจีนลวกค่ะพี่น้องคะอันนี้ส่วนพริกกับกระเทียมแอนก็ตำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ นี่นะคะ ส่วนพี่ชานะคะพี่น้องคะมื้อนี้พี่ชาก็สิกินสปาเกตตี้นะคะ กับซอสเนาะแอนก็สิกินตำข้าวปุ้นนี่แหละค่ะพริกแอนก็สิหั่นเอานะคะ มันก็สิแหลกเร็วเนาะค่ะโอเคเคี่ยค่ะพี่น้องตำบักเคี่ยค่ะพี่น้องน้ำบักเคี่ยมันสิได้ออกหลังจากนั้นบีบบักนาวค่ะอืมหอมบักนาวเด้ใส่ลงไปพี่น้องเส้นข้าวปุ้นมันหลายน้ำมันสิได้หลายเนาะค่ะขั้นตอนต่อไปค่ะน้ำปลาแดกพี่น้องนะคะน้ำปลาร้าใส่ลงไปสีหลายๆแน่น้ำปลาพี่น้องหยอดจักหน่อยหนึ่งผงชูรสค่ะแล้วก็น้ำตาลค่ะพี่น้องขาอุ้ยเหี่ยลงพอดีเอาใส่จักหน่อยหนึ่งนะมันสิบ่หวานแอนมักกินเปรี้ยวหวานเผ็ดนะคะสามรสเด้บ่มักกินเค็มมักกินเปรี้ยวกินหวานกินเผ็ดแล้วก็สิเหยาะค่ะพี่น้องก็สิเหยาะน้ำแล้วก็สิซิมนะคะถ้าเกิดได้แล้วเราก็ค่อยสิเอาเครื่องลงซิมก่อนนะคะพี่น้องขออนุญาตซิมก่อนอืม เดี๋ยวใส่นี่จักหน่อยพี่น้อง น้ำปลาจักหน่อยหนึ่ง ได้แล้วได้แล้ว ใส่ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกเนาะ ใส่กรอกพี่น้อง ใส่ลงไป นะคะ อืม ครกกันน้อยหน่อยพี่น้องเครื่องหลายหลาย ขนมจีนแอนก็สิบ่ได้ใส่เบิดได้พี่น้องเพราะว่า ครกมันก็สิเต็มแล้วนะคะเฮาก็สิเอาใส่น้อยเดียว แล้วก็ที่เหลือเฮาก็สิไปห้องนะพี่น้อง นี่นะคะ อืม โอ้พี่น้อง
Too much.
ได้แล้วค่ะ สิหล่นครกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้แล้วค่ะ ส่วนเส้นขนมจีนนะคะ ใส่ต้นหอมพี่น้อง เส้นขนมจีนตัวนี้นะคะแอนก็เสียมาห้องค่ะ ห้อง ห้องนี่นะคะ ไว้จะกินแก้มกินกับพี่น้องค่ะ ไว้จะกินแก้มกินกับนี่ค่ะ สิเท่พี่น้อง
It's too much, it will fall.
จานก็น้อยหน่อยครกก็น้อยหน่อยค่ะ
No, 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 no.
เบิ่งแน่
It will be everything on the floor.
มาค่ะพี่น้องค่ะไปที่มากินน้ำกันของพี่ชาแล้วก็กินสปาเกตตีของเรานะคะส่วนแอนกินตำ ตำข้าวปุ้นพี่น้องล่นโพดล่นโพจนว่าสวด หลายโพดค่ะ จานมันหน่อยโพดบอกพี่ชาหาจานมาให้เราก็บ่หา ค่อยๆกินพี่น้อง อืม แซ่บค่ะ กินเส้นก่อน อืม อืม แซ่บพี่น้องเสียดาย มันบ่มีผ้าถาดค่ะ อืม แซ่บครับพี่น้อง ผักหญ้ากับบ่มีหรอกพี่น้อง มันสิเลยค่ะ เอาปักแตงก่อน ปักแตงกินกลับก่อน แตงยังไข่ อืม หลายครับพี่น้อง ลืมบอกสู่ฟังค่ะ อันเฮียนพิชาติที่ว่าร้อยปีกำลังที่ว่าสิไปเปิดให้เบิ่งคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ พี่ชาของตะมาบอกสู่ฟัง ว่า จริงๆข้างในมันก็อยู่ได้พี่น้องแล้วก็แม่ผัวก็บอกให้พี่ชาเล่าอันรีโนเวทให้ไปอยู่หันต่อเติมเนาะพี่น้องเฮ็ด เล่าผัดบ่เฮ็ด คันเล่าบอกแอนแต่ก่อนนั้นนี่แอนก็สิบ่ได้คิดยากเรื่องหม้องอยู่หม้องเซาเนาะพี่น้องเนาะก่อนหน้านี้ย้ายดูย้ายจนว่าเครียด จนว่า ปากบ่ออกพุ่นล่ะพี่น้อง หวงแต่มาบอกแอนเมื่อวานวานที่จริงอันแม่ฉันก็บอกให้เฮาไปรีโนเวทอยู่ได้ว่าซั่น พะนาพี่น้องปล่อยให้เมียเครียดให้เมียกลุ้มนำมันหม้องอยู่หม้องเซาต้องบักโดน คือเฮามาอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะพี่น้องเนาะที่อยู่เนาะเฮาก็อยากได้ที่เป็นแบบว่าเป็นหลักเป็นแหล่งเนาะพี่น้องค่ะ ถ้ามีโอกาสแอนก็อยากไปรีโนเวทเด้อยากไปเห็นข้างในอยู่ว่ามันสิเป็นตาอยู่ได้บ่นะพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายมาให้เบิ่งเด้อค่ะ ว่าข้างในมันสิบรรยากาศเป็นจั่งใดนะคะเอาใจซอยแอนนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะให้แอนกับพี่ชายแม่เด้อจ้า ขอบคุณกันค่ะพี่น้อง เขาจะไม่ได้หล่นคัก อืม เครื่องกระหลาย ขอบคุณกระหลาย จานบัดน้อยหน่อย คลิปนี้ถ่ายตอนประมาณสี่ทุ่มได้พี่น้อง มันนี่พี่ชาเลิกงานดึกค่ะ แซ่บๆค่ะ ปลาหมึกอยู่นี่มันสิถูกนะคะ ปลาหมึกอยู่นี่มันสิถูกแต่ว่า กุ้งสิแพงค่ะ Why креветки here дорого and calamari cheap?
I don't know.
You don't know.
Mm, Maybe we have our own squid in our seas. Not really sure.
You mean Russian Sea have sweet? อืม โอ้ย เคี่ยงน้ำตาลพี่น้องเอ้ย บ่ไหวหรอก คลิปหน้าต้องไปหาซื้อจานใหม่บ่ได้หรอก มันบ่สะใจ สิกินกะย้านแต่แนวกินเหี่ยกินหล่น บ่ทันได้อยากซื้อของเข้าเรือนหลายพี่น้อง ย้าน ย้านได้ย้ายแล้วได้ขนอีก มันเมื่อย เมื่อยคักๆคือย้ายเรือนนี่ล่ะค่ะ อืม แซ่บเบิดแล้วพี่น้อง You can get out of there. เราสิไป พักผ่อนแล้วล่ะพี่น้อง เหลือแต่แอนเนี่ยนั่งกินผู้เดียว มาค่ะ อืม แนวกินกันมีแต่สิเหี่ยจานพี่น้อง ตำข้าวปุ้นแซ่บดีดี แต่ว่าต้องระวัง มันสิเหี่ย เดี๋ยวถ้าเบิ่งนะคะ ถ้าเกิดว่า พี่ชาเราต่อวีซ่าให้อยู่ต่อเนาะ แอนก็สิชวนพี่ชานะคะ ไปรีโนเวทพี่น้อง ไปรีโนเวทเรือนเลาไว้ถ้าอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นหยังว่าติ เนื้อที่มันกว้าง มันเป็นตาอยู่พี่น้อง เฮ็ดครัวข้างนอกก็ได้ เฮ็ดครัวในเรือนก็ได้ ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกลงมาได้เบิดพี่น้อง มันค่อยมีกิจกรรมให้เฮ็ด อืม เส้นข้าวปุ้นมันหลายบ่ฮึจั่งใดพี่น้อง อืม <coughs> โอ้ย บักพริกลงคอพี่น้อง พริกลงคอจ้ะ มือรุ่นแก่มือใหม่พี่น้อง มือนี้บ่ผ่าน บ่ผ่านบ่ผ่าน จานน้อยโพด บ่ถึกกิ้ง อ๋อพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เดี๋ยวแอนจะขอตัวปิดคลิปไปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อบักพริกลงคอ เดี๋ยวขอไปจัดการนะคะขอบคุณหลายๆไว้พอกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ